สวัสดีครับมาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำวันพุธที่ 21 สิงหาคม 2567 นะครับซึ่งตรงกับวันแรม 2 ค่ำเดือน 9 ปีมะโรงนะครับผมชันสาเทวดาผู้ชายนะครับผมวันนี้นะครับ เป็นวันพุธนะพุธนี่จะแบ่งออกเป็นกลางวันและกลางคืนนะครับพุธกลางวันสร้างขึ้นจากช้าง 17 เชือกนะฮะบดป่นเป็นผงธุลีห่อด้วยผ้าแพรสีเขียวนะครับแล้วก็ เป็นเทพเจ้าแห่งการพาณิชย์การติดต่อสื่อสารนะครับโซเชียลมีเดีย พุธกลางคืนสร้างด้วยหัวผีขโมด12 หัวนะครับบดป่นเป็นผงธุลีห่อด้วยผ้าแพรสีควันบุหรี่นะครับแล้วก็ เป็นเทพเจ้าแห่ง การมัวเมานะครับ แต่ก็มีเงินมีทองเนาะเลข8เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับนะพุธกลางวันกลางคืนจึงมีนิสัยที่แตกต่างกันออกไปนะครับผมเอาละครับนะก่อนที่จะไปรับฟังดวงรายวันของคนที่เกิดทั้ง 7 วันนะครับคนที่ชมทาง TikTok และทุกๆแพลตฟอร์มกด save กดหัวใจกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นสะพานบุญและเป็นธรรมทานเป็นค่าครูให้กับอาจารย์ด้วยนะครับผมคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีนะครับได้ไพ่ดีคอมเมนต์ว่าน้อมรับพลังงานนะครับ ใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดีให้คอมเมนต์ว่าขอเคลียร์พลังงานนะครับผมสีนำโชคนะครับด้านการเงินในวันนี้นะครับก็จะเป็น สีฟ้าสีที่ดึงดูดเรื่องความรักวันนี้จะเป็นสีเขียวสีที่อุปถัมภ์ดวงเสริมดวงชะตาและโดดเด่นทางด้านการงานก็จะเป็นสีเหลืองอ่อนและสีส้มนะครับผมสีที่ห้ามใช้จะเป็นสีชมพูนะครับเลขนำโชคในวันนี้นะครับได้แก่เลข2เลข4เลข6เลข5เลข8เลข9และเลข1นะครับผม วันนี้ดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์มีค่าเปิดดวงชะตาอยู่ที่599 บาทใครสนใจคนที่ชม ทาง TikTok นะครับและทุกแพลตฟอร์มนะครับ กดนะติดต่อเข้าทาง inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มเอาไว้ได้เลยนะครับผมนะ ท่านที่นะครับชมจนจบขอให้ประสบความสำเร็จพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดนะครับขอให้วาจาของข้าพเจ้าเป็นวาจาสิทธิ์ใครที่ชมจนจบใครกดไลค์กดแชร์ก็ขอให้นะครับร่ำรวยร่ำรวยมีความสุขนะครับสมหวังดังใจปรารถนา ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับวันนี้ จะได้ไพ่6ถ้วยนะวันนี้กิจการงานของคุณนะจะมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะครับคนที่ตกงานก็จะมีผู้ใหญ่มาให้การให้งานกับตัวคุณเองนะครับ การเงินก็เช่นกันนะฮะวันนี้นะมักจะได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือมีคนมาอุปถัมภ์เรื่องการเงินก็ผ่านไปได้นะครับสุขภาพนะครับดูแข็งแรงคนที่เจ็บป่วยก็ดีขึ้นดีขึ้นเป็นลำดับนะครับบำรุงร่างกายกันด้วยความรักคนโสดนะครับในช่วงนี้มักจะได้เจอคู่ที่ต่างวัยหรือเจอคนต่างชาตินะครับถึงจะดีคนที่มีคู่ครับวันนี้นะฮะปัญหาความรักมักจะมีผู้ใหญ่เข้ามาเคลียร์ให้ทำให้ความรักรักกันอย่างนะครับเหนียวแน่นมากขึ้นวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ทำบุญกับพ่อแม่ผู้หลักผู้ใหญ่ปู่ย่าตายายแล้วก็ไหว้พระพิฆเนศปางประทานพรนะครับจะได้สมหวังดั่งใจปรารถนานะครับท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับผม ได้ไพ่นะครับ เดี๋ยว Magician วันนี้กิจการงานของคุณโดยภาพรวมนะครับวันนี้เป็นวันดวงเปิดตัวคุณเองเพราะฉะนั้นวันนี้งานการหรือว่านะครับเรื่องราวดีๆก็กำลังจะวิ่งเข้ามาหาเราอยู่เรื่อยๆนะครับการเงินก็เช่นกันนะครับในวันนี้จะมีนะครับคนมาส่งข่าวคราวในเรื่องของการค้าการขายหรือการติดต่อเจรจาจะเป็นผลสำเร็จนะครับสุขภาพนะครับวันนี้โรคภัยไข้เจ็บก็จะ ทุเลาเบาบางลงไปนะครับ ความรักคนโสดนะครับในช่วงนี้ก็จะได้เจอคนที่ถูกอกถูกใจนะครับคุณเป็นคนพูดเก่งมักจะมีคนชอบเยอะคนที่มีคู่ครับวันนี้นะฮะความรักแฮปปี้มีความสุขนะครับผมวันนี้ขอพรขอโชคลาภไปถวายน้ำฉันน้ำใช้ผักผลไม้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับไปไหว้พระพิฆเนศปางประทานพรด้วยนะครับจะได้สมหวังดังใจปรารถนาเลยทีเดียวท่านที่เกิดในวัน อังคารครับ ได้ไพ่ The High Priestess นะฮะวันนี้กิจการงานของคุณมักจะมีเรื่องกดดันหรือเครียดอยู่ประจำเลยนะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังอารมณ์การทะเลาะกันหรือความขัดแย้งก็มักจะทำให้เกิดปัญหาได้หรือว่าการติดต่อเจรจาทางธุรกิจก็มักจะมีการ หมกเม็ดหรือว่านะครับไม่ค่อยเปิดเผยไม่ค่อยจริงใจวันนี้ต้องใจเย็นๆนะครับ การเงินก็เช่นกันนะฮะวันนี้ได้เงินมาก็ไม่ค่อยจะอยู่นะครับเก็บไม่ค่อยได้นะเพราะฉะนั้นต้องวางแผนในการเก็บเงินหน่อยสุขภาพนะครับวันนี้ให้ระวังในเรื่องของอาการน้ำเหลืองเสียนะครับหรือมีปัญหาในเรื่องของภูมิแพ้ความรักคนโสดนะครับวันนี้ให้ระวังคนที่มีเจ้าของจะเข้ามาหรือว่าความรักยังไม่จริงใจ คนที่มีคู่ครับวันนี้ปัญหาความรักมักจะได้รับความกดดันบางครั้งให้ระวังอารมณ์ของคุณเองนะครับบางทีก็นะครับเลือดจะไปลมจะมานะครับนะก็ขี้วีนขี้เหวี่ยงบ้างเป็นของธรรมดาวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ขอกับองค์พระแม่ลักษมีหรือนะครับองค์เจ้าแม่กวนอิมนะครับและถ้าวันนี้ได้ทานเจด้วยนะครับก็จะโชคดีเลยนะครับผมท่านที่เกิดในวัน พุธกลางวันและกลางคืนครับ ได้ไพ่4เหรียญวันนี้กิจการงานของคุณต้องระวังในเรื่องของความคิดเยอะนะครับโดยภาพรวมคุณมักจะคิด ในหลายๆเรื่องเกี่ยวกับเรื่องงานที่เข้ามานะครับการเงินก็เช่นกันนะฮะวันนี้จะเซ็นค้ำประกันอะไรให้ใครต้องระมัดระวังไม่ค่อยดีนะครับนะเงินจะไม่ค่อยเหลือเก็บ สุขภาพระวังอาการชาตามปลายมือปลายเท้าความเครียดเนาะความรักคนโสดในวันนี้คุณเป็นคนที่ขี้หึงขี้หวงนะครับนะบางทีความรักก็ยังไม่อยากให้ใครเข้ามาเพราะคิดเยอะคิดมากคนที่มีคู่นะครับระวังความหึงหวงหรือว่าคุณจินตนาการไปเองเยอะเลยนะครับต้องใจเย็นๆครับนะความรักจึงจะดีขึ้นวันนี้ขอพรขอโชคลาภพุธกลางวันให้ไหว้พระพิฆเนศปางขจัดอุปสรรคนะครับ และพุธกลางคืนก็เช่นกันอย่าลืมไปถวายผักผลไม้กับ พระสงฆ์องค์เจ้าด้วยนะครับก็จะดีมากเลยเนาะท่านที่เกิดในวัน พฤหัสบดีนะครับได้ไพ่4ถ้วยนะวันนี้กิจการงานของคุณต้อง โดยภาพรวมถือว่าดีขึ้นนะครับนะวันนี้แต่คุณเป็นคนที่มักจะคิดเยอะคิดมากนะฮะกลัวจะไม่มั่นคงกลัวจะมีปัญหานะครับการเงินก็เช่นกันนะวันนี้นะครับอาจจะต้องคาดหวังกับอนาคตที่มันไกลเกินไปนะครับทำปัจจุบันให้มันดีก่อน ความรักคนโสด การเงินก็เช่นกันนะครับบางทีคุณก็มักจะคาดหวังน้ำบ่อหน้านะครับอาจารย์ว่านะครับ เก็บเกี่ยวหรือว่าวางแผนในเรื่องของเงินปัจจุบันนี้ก่อนจะดีกว่าสุขภาพนะครับให้ระวังในเรื่องของอาการชาตามปลายมือปลายเท้านะครับเนื่องจากความเครียดเนาะ ความรักคนโสดวันนี้ดูเหนื่อยๆนะครับเนาะบางทีคนที่เขารักคุณคุณกลับไม่สนใจช่างเลือกเหลือเกิน คนที่มีคู่นะครับวันนี้นะให้ดูแลครอบครัวให้ดีๆนะครับอย่าเพิ่งไป ทำงานเยอะเกินไปนะครับนะดูแล ความรักของคุณให้ดีๆในครอบครัวเนาะวันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับ วันนี้ให้ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับโดยเฉพาะพระสังกัจจายนะสวดมนต์ไหว้พระนะครับจะได้ขอโชคขอลาภได้ ท่านที่เกิดในวัน ศุกร์นะครับได้ไพ่2ถ้วยนะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้นโดยภาพรวมถือว่าดี happy มีความสุขจะได้รับข่าวดีในเรื่องของงานนะครับการเงินนะครับวันนี้จะโชคดีนะครับนะจะมีคนให้การอุปถัมภ์และช่วยเหลือสุขภาพนะครับวันนี้ดูแข็งแรงดีคนที่เจ็บป่วยก็จะดีขึ้นดีขึ้นนะครับความรักคนโสดวันนี้คุณจะได้เจอคู่ที่สมหวังนะครับเนาะ คนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรัก happy มีความสุขนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ขอกับองค์พระพิฆเนศนะครับปาง ประทานพรนะครับหรือปางอภิเษกก็ได้นะครับเนาะก็จะโชคดีนะครับ ท่านที่เกิดในวันเสาร์นะครับผม วันนี้นะครับได้ไพ่9ไม้เท้ากิจการงานของคุณนั้นนะครับคุณเป็นคนที่หวงงานหรือว่านะครับมักจะต้องชอบทำงานคนเดียวนะครับบางทีก็เหนื่อยเนาะการเงินนะครับวันนี้ยังไม่ค่อยดีนะครับเงินได้มาก็จ่ายเกลี้ยงเลยนะครับ สุขภาพให้ระวังในเรื่องของความคิดความเครียดด้วยนะครับ เพราะว่ามักจะเกิดจากคุณคิดเยอะไปเองความรักคนโสดนะครับในช่วงนี้นะฮะต้องค่อยปรับตัวนะครับเพราะว่าความรักยังไม่สมหวัง คนที่มีคู่นะครับวันนี้ต้องพูดคุยกันเยอะนิดนึงนะครับมีอะไรก็อย่าเก็บเอาไว้มันจะเหนื่อยใจคนเดียวนะครับก็ค่อยๆเจรจาและพูดคุยกันวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ทำความสะอาดบ้านทำความสะอาดหิ้งพระนะครับจะได้ดึงดูดการเงินเข้ามาได้เนาะนะครับแล้วก็ขอพรจาก องค์พระปางนาคปรกด้วยนะครับจะได้สมหวังดังใจปรารถนาวันนี้ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ ใครที่กดแชร์กดไลค์นะครับกดหัวใจวันนี้ขอให้มีความสุขทุกๆท่านครับสวัสดีครับ